เุณอไรไกลแล้วหรอเสียงแบบโดนบูลลี่ค่ะไม่สนับสนุนนะคะไปซื้อมาคืนเลยนะคะทำพังเมื่อกี้เนี่ยเนี่ยดูสิหัวเกินมากอุ้ยหมดแล้ว หวาานมกเลยค่ะเสียงร้องอ่ะคือแบบเซอร์ไพรส์มากมากค่ะมันดีแบบสูงแบบหอดให้เลยอ่ะใส่ไหมตานซดีใจสวัสดีค่ะทุกคนพบกับรายการ reaction ปราจญ์ไน้อีกแล้ว ทีพวกเราจะมารีแอคชั่นเพลงของน้องเต้นเป็นโซโลเดี่ยวใช่ไหมใช่ของน้องเลยอันนี้เป็นเพลงไตเติลที่มีชื่อว่า n i g h t w a l k e r รค่ะน่ากลัวนะว้าวแอบหล่นนะแอบหลึกลับตามสลยเต้นเลย้วไม่มีคิวนะจ๊ะล้อมคิวเลยโคนรมากมันแอบแบบติกติดอ่ะ Nói sợ lót chút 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 มากเสียงแบบสูงมากเลยเส้ยงหน่อยู่นะโว้ยโมยเลยนะเอวหวานมากเช้าท่าอะเดี๋ยวนะอุ้ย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 แสดงว่าเขาเอามือเนี่ยบังคับคนอ่าใช่ถ้าถึงเวลาเที่ยงคืนเขาจะมีพลังอุ้ยหน่อจังเลยอะ คือตอนกวนางวนน้ำยังมานั่งนิ่ทากูอยู่เลยตอนนี้กูเอาทิ้งละโว้ย,ยเยมาลอยสักเมาเอวเมามือเพราะมันเป็นภาพกล้องวงจรปิดแล้วมันหล่อนเลยว,ว้าวขอบคุณ ลอยู่เลอยเนาะลอดนะไปช่างจะวิ่งแล้วนะอุ้ยเปลี่ยนชุดเอาวิ่งหนีแล้วยิ้มหล่อนมากเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอินเนอร์อินใจโบ่หลอกคาเป๊มาก ใช่ชุดเฟอรอันนี้ สนใจจะโคฟเพลงนี้ไหคะหล่นนะนี่มันเหียยฉันวิ่งนะคือตัดกับสร้อยสิ่งพูเมื่อกี้มากอ่ะตกใจเซอร์ไพรไหมฉันเซสียภัยนะเซอร์ไพรนะดูครั้งแรกยังไงปอยชอบฉากไหนม่มพึ่งามดิไม่ถามว่าชอบฉากไหนคิดไม่ทันเพราะมันเยอะมากเลยเป็นฉากที่ฉันกิดอะเป็นฉากแรกที่เหมือนแป้งแป้งล่างอะ เที่ยงคืนรอบแรกอะที่จากชุดชุดเกาเป็นชุดทดลองเป็นชุดหนึ่งแล้วก็มาแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยที่มาควบคุมคนฉันรู้สึกว่ามันเหมือนมีอํานาจขึ้นมาจากที่จากที่แบบว่าเหมือนตอนแรกโดนแกล้งโดนดอลลี่เนาะแบบพอถึงเวลาเที่ยงคืนถึงตาฉันบ้างรอชิวเธออยู่จะชอบฉากนั้นอะฉากได้ไหมได้จำไม่ได้มันเยอะมากเลยพอดูใหม่ได้ไหมดูอุ้ยดมยาดมเลยอะไม่บอกหลองยี่ห้ออะไรต้นๆได้โต๊ยลงไฮบิส อันเนี้ยคือแบบหลอนมากเด้อกลตัดกับสร้อยสิบหูมากอ่ะคิ้วหายอุ้ยฉันกลัวรอยยิ้มเมื่อกี้ใกล้มาแล้วเออมานานพอมานานแล้วแสดงว่าโดนเยอะโดนมานานแล้วอุ้ยซ้อนความแข็งแกร่งไว้ในควาวิทยาศาสตร์ไหมหรือหลังใจฉันคนรู้ใจแหละวิทยาศาสตร์ตำแหน่งแบบนี้เขานอกมอตันอยู่ใช่ไหมพอเปิดซับแล้วฉันควรรู้ปะตอนแรกฉันนึกว่าเขาอะเป็นแบบ อะไรโดนลงอ่ะโดนบูลลี่ค่ะไม่สนับสนุนนะคะไปซื้อมาคืนเลยนะคะทำพังเมื่อกี้เนี่ยเออเนียเนียนเนียเนียเนียยเออเต็มตัวอค่ะเนาะอุ้ยฉันก็ชอบสาเนี้ยรู้สึกว่ามันจะได้ปลดปล่อยอ่ะตอนอย่างอุ้งงานผมเมื่อกี้อุ้งงานเนาะไม่คนกลัวใจอ่ะอุ้ยเออเอวมาเนี่ยท่านเนี่ย ชอบเลยค่ะซื้อคุณพ um> ี่ชิดคนเนี <S <S ่ยดูส um ิบอกเกินมากโว่เป็นปีศาจในเงาเหมือนเขาวางต่ออะไรที่น่าต็นแบบแสดงสีหน้าเก่งมากนี่ก็คนเฝ้ฝสังเกตเขาประมาณว่าแบบตามเก็บหยู่น หล่อนน่ะจะละอักสิดเหรอ ก็กินยิ้มหล่อนวอะดาราท่านหนึ่งกินเนื้อได้พิสูจ่าแบบฉากนี้เหมือนเขากำลังคุยกับเนอีกตัวตนหนึ่งที่มันเป็นพระของคนธรรมดาเหมือนพยายามจะแบบไม่ให้ออกมาาแบบ กำลังต่อสู้กันอยู่ต่อสู้อยู่โอ้ยชอบสาวตรงนี้ว่ะแอบเกินเขาอยู่ทุกลุกเลยอ่ะเป็นอ่ะ ันได้ฉากที่ฉันชอบอะอฉันมีเยอะอืมชอบฉากเมื่อกี้เลยที่ว่ายิ้มอะยิ้มยิ้มหลอนๆนะ่ะแล้วพอจบแล้วก็แบบกระโดดกระโดดอะไรนะฉันรู้สึกหลอนๆว่ะรู้สึกแบบันะชอบฉากที่แบบคือหนูอะชอบอันนี้คือฉากน,นีนะ้คือหนูคือหนูอะชอบฉากที่แบบว่า เออ <c oughs> เขาตื้ตื้ตืแบบว่าเหมือนมนขาขับคนแล้วก็อีกฉาก,กหนึ่งก็แบบเหมือนกําลังคุยกับตัวเองอีกตัวตนหนึง่งปึ๊บป๊บมันรู้สึกเหมือนเขาสีดจะเหมือนใช่เหมือนเขากลาลังแบบคุยกับตัวเองอยู่รู้สึกอีกแล้ว <c oughs> รู้สึกชอบในอินเนอร์ของเขาที่เขาต้องใช้ชอบตอนที่แปลงร่างครั้งแรกเนาะที่เที่ยงคืนรอบแรกอารมณ์แบบรอมานิฉันรู้สึกว่าตอนที่เขาเป็นใส่ชุดเสพชุดนักวิทยาศาสตร์ S 1> <S 1> ฉันคิดถึงแอลเรื่องเดดโนดคนยาวแล้วแบบมีความเนิร์ดความติดน,บบนั่งแต่พี่รู้สึกว่าไอ้ไอไอที่มองผ่านกล้องวงจรปิดอะ่ะม,มันเหมือนว่าคนอะ่ะไม่เห็นสิ่งนั้นอะ่ะ<อ>เพราะว่ามันตัดไปก็คือเห็นเต็นคนเดียวใช่ปะ,อะตอนจบ,จบอะ่ะคือเหมือนทุกอย่างมันเป็นเหมือนความชั่วร้าย หรือปีศาจที่อยู่ข้างในซึ่งคนอื่นไม่ได้เห็นหรือความเป็นจริงมันเป็นความคิดของเตนที่อยากจะทำยังไงกับคนอื่นได้แต่จริงๆไม่ได้ทำกล้องวงรปิดก็เลยเห็นเขาคนเดียวเตนอะเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่โดนบูลลี่แล้วเขามีพลังวิเศษอยู่ในตัวซึ่งคนอื่นไม่รู้แล้วเขาก็จะใช้เวลาในเที่ยงคืนเนี่ยในการแบบเสกทุกคนให้อยู่ในแบบเป็นเขาเรียกว่าลูกน้องของเขาอะบริวารของเขาพอเวลาเลยเที่ยงคืนเขากลับมาเป็นคนปกติที่ ก็โดนบูลลี่ถึงเวลาเที่ยงคืนเขาตกเขาจะใช้เวลาตรงนี้ในการแก้แค้นหรือบางทีก็อาจจะแบบเป็นแค่จินตนาการเลยว่าแบบเหมือนคนมันแค้นมากอะจนแบบว่าถ้าสมมติกูมีพลังนี้กูทําได้นะกูจะแก้แค้นอย่างนี้หรืเก๋อะเอ็มวีแต่ใครจะตีความนะคะฉันชอบเอ็มวีที่มีสตอรี่แบบนี้มันทำให้เราได้คิดตามแล้วมันแบบไม่ได้ปิดกั้นความคิดเราอะเสียงร้องเต็นดีมากยังงงอะฉันยังงงเลยว่าอุ้ยทำไมทำไมฉันไม่เคยเห็นโมเมนต์นี้ของเต็มเลยอะแกคือเสียงเมาที่มีควา่สุด ตูดอมาเต้นไหมคือเรื่องเต้นเขไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าเต้นเขาึ้อชื่อของแท้อยู่แล้วแต่เสียงร้องอ่ะคือแบบเซอร์ไพรส์มากอะมันดีแบบสูงมันดแบบหอนให้เลยอ่ะเต้นไปดานฟ้าก็ยังร้องไม่ถึงเต้นอ่ะให้กี่คะแนนหรอห้าสิบคนน้อยไปไหมน้อยไปเอาไปร้อยเลยเก็ไปให้ร้อยพี่พีพี่พีเอาไปร้อยห้าสิบมีมีมีสเตทไหมเฮ้ยลืมเลย สเตจยุ่งผ่านไม่ได้นะคะไนวอลเกอร์หล่อตซุงเตรียมตัวแซวขึ้นมาแบบคือแบบเทาเยาวราชอ่ะมีห้างคลองเป็นแหวนอ่ะเหมาแล้วนะมันมเถอะเสียงเสียงดีมากเลยโอ้ยเส้นเลือดตรงคอเถอะ อุ้ยเขาจะจิตวิญญาณอีก,อกน่างการร้องอ,ะอ่ะเเพลงที่โชว์ุเค้าเลยนะเนี่ยโอ,โอ,โอ้โหเขสูงโอ้ย มันหล่ออะหล่อมากมีความน่ารักมันมีความหล่อมมีความจิ้มนะครับอยู่เดียวคน,นยคนเดียวมีครบเขินเออเอาอยู่นะ ้เสียงสกซี่มากอะเพลงว่าสามเพลงนี้แบบมีติเยอะมากแบบขึ้นลงใช้ลมอะไรอย่างเงี้ยเพรมันยากอะเพลงโคยา อย่างแบบนี้มันี้ลูกดีสิลูกไม่ได้ตกอีกแล้วโดนตกเราเขาขอบเสื้อขึ้นอ่ะเราแขา่งซากนั้นเขามีรอยสักะสอะเผินหอมมากอะเท้มากหอมากจุดนี้น่ารักมากเลยอ่ะอยากซื้อขนมไปเลี้ยง คือววนคนนี้แต่งตัวแบบม,มินิมอลแล้วมันดูแบบแพงอ่ะดูแบบหน้าแต่งนิดนเดียวก็แบบดูหล่อมีเสน่ห์เพื่อขาวเกรนยีนข้างข้างนอกเป็นอืมังเะยียนอีกทีนึงโอ้เพลงยากจริงๆ อนี่ยขึ้นเสซตสูงอีกแล้วภูมิใจอ่ะภูมิใจแทนแฟนคลับเลยอ่ะคุณภาพขับแก้วที่สุดโอ้ยยิ้มเลยนี่เนี่ยแหละชอบแบบนี้ชอบแบบนี้เขารู้ว่าเขามีเสน่ห์มากๆแล้วเขาก็ใช้เสน่ห์ตรงเนียนได้แบบโอ้ยคุ้มค่าจริงๆเป็นเลยกระแทกเกินทำซ้ำได้แค่นี้ก็ละลายละ

น้องเขาใช่ป่ะเ่าะใช่น่ารักมากเลยจริงเหรอเขาเซลกันมาป้ะม่วงเพราะอะไรอ่ะสีประจำตัวเต้นไหมอ่ะอะไเจมี่เกนี่ย่ะบนสเตจอีกแบบหนึงแต่พออยู่ตรวเนี้มันดูแบบน่ารักอ่ะไม่ไม่ไม่มีคนคอมเมนต์แเต้นใช่ปไม่ดูอ่ะไม่ดูะน่อกโตะที่บเน็ตไม่ยอช ดั้งจีริกรโยสรุกุกถ่ายชว์นี่แก่ฮัมเบิเสียงพูดกับเสียงร้องไม่ไม่ไม่เหมือนกันเลยอ่ะสร้างนี่ได้เลิศปรบมือปรบมือให้อย่างเดียวเลยตอนนี้มันดีมากๆค่ะทั้งโบเข้าทั้งการแสดงแล้วก็เต้นอินเนอร์อินไซด์อันนี้เพอร์ฟอร์แมนซ์ไลฟ์เป็นไลฟ์สดกับเป็นเอาอยู่เอาอยู่ว่าไม่ได้แม่เรอรีแอคไปแล้วกับเพลงไนวอร์เกอร์ของเต็มนะคะหัวหน่อเด้งตก โอเคทุกคนก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูตั้งแต่ต้นจนจบถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดติดตามช่องเราแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะคะถ้าอยากจะให้เรารีอคอะไรอย่างเงี้ยก็บอกมาได้หรือว่าติชมพวกเราได้สำหรับวันนี้เราทั้ง3ามคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีบ๊ายบาย